ห้ามเมื่อยห้ามเมื่อย
แสดงว่ามันไปไกล
ไอไอห้า
ไม่มันนอนอยู่
มันนอน
เอ้ครับฮีโร่ตัวจริงมาอีกแล้วนะครับ
ไปแล้วไปแล้วลงไปหน่อย
ภาพภาพลบภาพ
ดีดีดี
ไอไอสามสาม ยกขึ้นยกขึ้น ภาพหายแล้ว
หาย
ไอไอสี่สิบห้าพอพอพี่หมึกพอ
โอ้ชัดแจ๋วเลย
ห้ามเมื่อยห้ามเมื่อย
ชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋วเลยอ่ะโอ้นี่ชัดแจ๋วเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซ้ายหน่อยอ่า
ชัดแจ๋วโอ้ชัดแจ๋วเลย
แปด สามห้าไอไอ
ตัวนี้อัดไว้
ไอไอสามสามแปดไอไอสามแปดแล้ว
เอ้ยมึก
ไอไอสี่สิบห้าสิบไอไอไอ
สองสองโลเจ็ดความสูง
ภาพหายภาพหาย ไอไอสามห้า ภาพหายภาพหายภาพหาย อ่ะพอ
พี่มึก
เฮ้ยมียาแก้คลายคลายกล้ามเนื้อป่ะยาคลายกล้ามเนื้อ
พี่หมึกพี่หมึก
ไอสามสิบ
หมุนหมุนเสาไม่ได้เหรอหมุนให้เป็นแนวแนวอแล้วก็ตั้งขึ้น
โอเคเดี๋ยว
ไอไอ